การสร้างรายได้แบบบ่มีสินค้า บ่ต้องสต็อกของ เป็นการหาเงินบนอากาศครับผมในสมัยนี้ ยุคนี้ก็ดีหลายๆครับผม โลกนั้นเปลี่ยนไปแล้วครับ โอกาสและก็ช่องทางหารายได้ของคนมีมากขึ้น จะทำงานประจำเป็นอาชีพเสริมหรือทำเต็มที่ไปเลยก็ได้ และนี่ผมก็ได้มาทดสอบเล่นกับเด็กน้อยนะครับผม เขาเฮ็ดได้อีหลีครับผม เรื่องนี้ก็เป็นร้านค้าของผมเนาะ ผมก็มีสินค้ามากมายครับ โดยบ่ต้องมีร้านเป็นของเจ้าของครับ ไปเอาสินค้าผู้อื่นมารีวิวครับ เพียงแค่เราตัดต่อคลิปเป็นครับ ผมก็แคปหน้าจอ แล้วก็เลือกสินค้าที่ต้องการครับผม เพื่อสินำไปตัดต่อครับผม เอาในร้านค้าเขาก็สิมีรูปเพื่อให้เรานำไปตัดต่อทำการรีวิวสินค้าให้เขาโปรโมทสินค้าให้เขานั่นเองครับ ผมก็แคปหน้าจอ ผมก็เฮ็ดงานในโทรศัพท์เบิดครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ก็ตัดไป ตัดรูปที่หนึ่งแล้ว ผมก็สิตัดอีกรูปครับ ก็เลือกจากโทรศัพท์เฮานี่แหละครับ ตัดรูปที่สองนะ เป็นจั่งใดง่ายบ่ <laughs> เล่นกับเด็กน้อยมันก็ม่วนอยู่ตัวนี้ <laughs> เอารูปที่สองกำลังตัดครับ อันนี้ผมเฮ็ดเองครับ ก็ขายของได้อีหลีนะ บ่ยาก ก็น่าสนใจ อันนี้เพื่อไว้ยามเจ้าของเกษียณจากเฮ็ดงานครับผม ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ จะให้มาเฮ็ดเต็มสตรีม คือผู้หนุ่มผู้นี้ก็สิยากอยู่ ผมก็เลือก เอ็ม วี ครับผม ในในแพลตฟอร์มเขานี่ครับ ก็สิมีแนวเล่นหลายอย่างครับ ก็กดรูปเข้าไปนะ เขาจะเฮ็ดวิดีโออัตโนมัติให้เราเลยแหละ
สำหรับผมก็เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวเนาะ มีเทิงร้านขายของเจ้าของครับ จากเงินเดือนเจ้าของนั่นล่ะครับ ผมก็โพสต์วิดีโอเขาเจ้าก็สิเล่นอัตโนมัติให้เลยล่ะครับ และผมก็ได้ถิ้มตัวอย่างให้เบิ่งท้ายท้ายเด้อ
ผ้าปูที่นอนเสริมกันเปื้อน ผ้าคอตตอนผสมโพลีเอสเตอร์ รัดมุม สามร้อยหกสิบ องศา คลุมรอบทั้งผืน ปูสะดวก ขอบไม่หลุดง่าย
ซักเครื่องได้ไม่กันน้ำครับ มีขนาด สามจุดห้า ฟุต ห้า ฟุต และ หก ฟุต ซื้อหนึ่งแถมปลอกหมอน มีให้เลือกหลายแบบครับ ปัญหาผนังเก่ามีรอยสกปรก ถ้าจะลงทุนทาสีแพง มีวิธีแก้ง่ายๆ เพียงแค่ซื้อวอลเปเปอร์ติดผนัง มีกาวในตัวติดง่ายมาก มีลายสวยๆ ให้เลือกมากมายครับ